คิวเหมือนต่อคิวไหม จริงๆมันก็เป็นนัยยะแบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้สื่อสารกับนักแสดง สื่อสารกับทีมงานเนี่ยแหละว่าถึงคิวที่อะไรจะต้องปรากฏบนเวทีแล้ว show director หรือว่าผู้กำกับโชว์เนี่ยนะคะ จะเป็นคนแบบคุมว่าอะไรจะต้องปรากฏ ไม่ว่าจะแสง ไม่ว่าจะเสียง ไม่ว่าจะม่านเปิด ไม่ว่าจะปล่อยนักแสดงเข้า หรือว่าจะปล่อยให้มี backstage เข้ามาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยคำว่าคิวคือการไปเตรียมตัวระวังไปอะไรอย่างนั้นครูลี่เคยเป็น backstage ตอนที่เรียนนะแล้วก็ต้องคอยปล่อยคิวสองข้างอ่าเราก็ต้องบอกให้นักแสดงคนที่กำลังจะออกต่อไปอ่ะต้องมา standby คู่กับเรา เพราะเราก็อยู่หลังม่านและเตรียมจะส่งเขาออกไปคิวที่ครูลี่ปล่อยจะใช้คำว่าเตรียมตัว ระวังคิวคิวคือไป ถ้าเองยังลักแล่ยักแย่ยักยันคิวแล้วไม่ไปก็จะต้องโดนถีบออกไป ใช้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะแค่นักแสดง คนที่ปล่อยคิวไฟคิวเสียงคิวม่านคิว prop คิวทุกอย่าง